ป้านคันแทนะครับวันหยุด วิถีอีสานครับ วิถีคนเฮ็ดนาครับ ถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามด้วยครับ ป้านคันแทนา ก้นหัวหญ้าขึ้นนะครับ หญ้าหลายนะครับหญ้าหวาย เฟียงเหลียไปเผามันได้ครับปุ๋ยชั้นดีนะครับเฟียงนี่ หม้องใดมันนอนก็ก้นขึ้นนะครับ นาอย่าเฮ็ดฟ้าวนะครับ เฮ็ดให้มันเป็น วิถีชีวิตเป็นประเพณีนะครับ เป็นวัฒนธรรม เฮ็ดฟ้าวๆนะครับ เสียเงินเสียทองนะครับ ไถนานะครับ พ่อแต่แม่ก็ ไถมื้อละงาน ไถมื้อละไร่นะครับ บ้านเราคุมื้อนี้ คันอยากไถให้มันแล้วมื้อเดียวนะครับ ก็เลยต้องจ้างรถเพิ่นนะครับ ป้านกันเที่ยวคือกันนะครับ ค่อยป้านไปนะครับ มาขุดเอานะครับยามมื้อเช้าเนี่ยยามมื้อแลงเนี่ยนะครับ ขุดไป นะครับ มันก็แล้วไปเองนะครับ หลายมื้อนะครับ ขุด ข้างกันแท้นะครับเวลาเอารถมาไถนะครับ มันก็ไถง่ายนะครับ หัวหญ้านะครับก็ดึงขึ้นนะครับ เฮ็ดนาหว่านนะครับ แถวบ้านเราก็เฮ็ดยากนะครับ เพราะว่า น้ำมัน ตรงนะทาน้ำฝนนะครับ น้ำธรรมชาตินะครับ ถ้าบ่มีน้ำหญ้าก็เกิด หญ้าเกิดก็ต้องใช้ยาฉีดคุมนะครับ ยาฉีดฆ่านะครับ ข้าวเป็น อาหารหลักของ ของคนไทยนะครับ พอกินข้าวไปแล้วนะครับ ข้าวที่มีสารพิษนะครับ มันก็เฮ็ดให้เรา สุขภาพบ่ดีนะครับ มีผลเสียต่อสุขภาพนะ มีผลเสียนะครับ ผลเสียต่อสุขภาพเจ้าของนำ ผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ถ้าใช้สารเคมีหลายหลายนะครับ หม้องใดมันสูงนะครับ ก่นลงนะครับ